สวัสดีค่ะ วันนี้เอาน้องๆมาโชว์นะคะ ก็ เลี้ยงยากยิ่งกว่าบอนไซปกติอีก <laughs> วันนี้เอาน้องหยกมาทักทาย อุ้มเข้าอุ้มออก ย้ายไปย้ายมา โอเค วันนี้แค่แวะมาทักทายนะคะ แค่เอามาให้ชมกัน ยังไม่ได้แต่ง ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ ที่แต่งไปแล้วจะมีแค่3ต้นนะ คือต้นนั้น 1 2 ต้นนี้ยังไม่ได้ทำนะคะ ต้นนี้ยังไม่ได้ทำ ต้นนี้ก็ยังไม่ได้ทำ แล้วก็มีต้นนี้ที่แต่งไปบ้างแล้วนะคะ โอเคค่ะ วันนี้แค่แวะมาทักทายเอาน้องๆมาให้ชมนะคะ แล้วจะอัปเดตอีกครั้งนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ